สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 28 ถึง 30 มีนาคม 2568 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้นั้นมีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวลดลงนั่นเองครับสำหรับสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็จะขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพของอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไร และ 7. ข่าวสารนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC 35% วันนี้ 68 บาท 50 สตางค์ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่น 65 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 74 บาท 12 สตางค์วันนี้ไม่ค่อยดีปรับลดลง 67 สตางค์ราคาท้องถิ่น 71 บาท 12 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 70 บาท 70 สตางค์วันนี้ก็ยังปรับลดลง 98 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 98 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 66 บาทขยับขึ้นมาที่ 25 สตางค์ราคาท้องถิ่น 63 บาทยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 32 บาท 92 สตางค์ปรับบวกเพิ่ม 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 29 บาท 92 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 36 บาท 21 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 8 สตางค์ราคาท้องถิ่น 33 บาท 21 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 42 บาท 80 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 11 สตางค์ราคาท้องถิ่น 39 บาท 80 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% วันนี้ 46 บาท 20 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 17 สตางค์ราคาท้องถิ่นนั้น 43 บาท 20 สตางค์นั่นเองครับนี่ก็เป็นของราคาตลาดกลางจังหวัดสงขลานะครับส่วนราคา ท้องถิ่นนั้นจะมีการซื้อขายในแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะแตกต่างกันออกไปซื้อขายจะได้ราคาไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพและก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆปรับขึ้นหรือ ลดลงก็ไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับแล้วสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคานั้นในแต่ละตลาดแต่ละชนิดนั้นราคาจะปรับขึ้น หรือลดลงอย่างไรนั่นเองครับ